สวัสดี เอฟ ซี ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่นะคะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ช่องมนโอมด้วยนะคะทุกคน คุยกันไประหว่างเดินทางนะคะทุกคน
เออ
ระหว่างเดินทางก็ มาโพดมาโพดใส่กันลืมวันแล้วสิบอกอีหยังก็ได้สำหรับซับไปพ่นนี่ไหมอ่ะต่อใครจะโทรมาอีกหรือเปล่า เฮ้ยลืมวันแล้วว่าสิบอกอีหยังวะ
เดี๋ยวยาอาชี
อ่า
กี่ต้องหาเป็นยาชีว่าว่า
ก็นะคะทุกคน เอ่อ
ยาชีได้เลยต้องมา
หลายคนบอกว่า อันสมมติกันไปใน TikTok เนาะเขาก็จะแบบคอมเมนต์จะเยอะมากๆบอกว่าลุงพลเนี่ยลุงพลป้าแตนเนี่ยลืมลืมเขาเรียกว่าอะไร ลืม ต้นกำเนิดของตัวเองเป็นชาวไร่ชาวนานั้นเดี๋ยวนี้นาไม่ทำ เดี๋ยวนี้นาไม่ทำนะไม่ทำนงทำนาไม่กรีดยงกรีดยางนะทุกคน พอลงอะไรนะพอลงที่ต่อไปป้าเห็นคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าหมดคอนเทนต์แล้วสิบริษัทว่า เออป้าก็เลยตอบว่ามาเมื่อนตาอยู่อยู่อยู่อะไรวะอยู่อันช่องยูทูบเบอร์เด้อก็เลยว่า <laughs> ว่าสิบอกนะโพดสิให้อีกละบอกว่าให้มาดูในช่อง YouTube นะคะนะเรามีการถ่ายคลิปทุกวันเลยนะยกเว้นเวลานอนนะบางเทื่อนอนลุงก็ยังไลฟ์สดนอนอยู่ <laughs> เวลาก็นี่ต่อมันจะก็จะมีหลายคอมเมนต์นะก็จะมีส่วนคนที่เอาเขาเรียกว่าอะไรตัดต่อคลิปข่าวนะ ตัดต่อคลิปข่าวไปลง อ่ามันก็เขาเรียกว่าอะไรเพื่อให้เกิดผลเสียหายเพื่อให้เกิดความแคลงใจเพื่อให้เกิด อ่าประเด็นน่าสงสัยต่างๆนานามากมายเนี่ยนะป้าก็บอกแล้วนะคนที่เม้นก็ขอให้เม้นกลางๆนะคะขอให้เม้นกลางๆเพราะว่าศาลเขายังไม่ตัดสินนะเราก็ยังถือว่าเป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกันที่เขาเรียกว่าใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมก็มีอะไรก็อย่าเม้นให้มันโดดๆมากนะเม้นกลางๆเม้นกลางๆนะคะ
มันสองตาไป
หกร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเพื่อที่ถนนหมายเลขสองศูนย์เก้าหนึ่ง
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าไปเป็นคิดอะไรคิดตามช่องเขาอะนะ ก็เขาเรียกว่ารักษาผลประโยชน์ให้กับตัวเองอะไรเม้นกลางๆนะคะมันจะน่ารักน่ารักนะคะทุกคน อ่ะก็ เอาง่ายๆเลยนะ คือเขาตัดคลิปข่าวมาลงใช่ไหมเขาตัดคลิปข่าวมาลงสำหรับป้านะจริงๆป้าก็
มึงฟังตัวเดียวไปเนาะ
จ้ะ
เลี้ยวซ้ายเพื่อที่ถนนหมายเลขสองศูนย์เก้าหนึ่ง
ป้าก็เป็นของลูกบ่ ก็ป้าแจ๊ค
บ่เห็นอยู่ล่างเห็นอยู่ท้ายรถ
ป้าก็เจอกับตัวเองมาเยอะสำหรับคลิปข่าวนะคะทุกคนเอาง่ายๆเลย
ตัวก่อน ตัวก่อนมีผู้ใดไปทางเฮาเนี่ย
นะ ตอนข่าวข่าวบางข่าวก็ยังบอกเลยว่าลุงกับป้านี่ร่ำรวย
นี่ลุงพันธุ์
ต่อไปบนถนนหมายเลขสองศูนย์
ห้าร้อยล้านนะสร้าง สร้าง
พันธุ์พี่ใช่
บ้านหลังละห้าร้อยล้านนะคะซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันมากนะมันก็แสดงให้เห็นแล้วแหละนะว่าข่าว
ที่อยู่ข้างหลัง
ฟังสีดำเนี่ยของใครนะ
เนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นก็จะมีจริงบ้างไม่จริงบ้างนะคะทุกคน
เป็นแจ็คเสียบหรอ เป็นแจ็คเสียบ
ผสมผสานกันไปก็
ของผู้ใดลุงจิม
การที่จะเชื่ออะไรหลายอย่างนี้ก็ก็ใช้ดุลพินิจดูสักนิดหนึ่งนะคะส่วนป้าไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าทุกอย่างในป้า
หูฟังวะ ของเด็กน้อยโรงเรียนเหรอมั้ง
พูดในศาลในในศาลหมดแล้วนะคะลุงกับป้านะแล้วก็ในศาลลุงป้าก็ฟังมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในสื่อกระแสโซเชียลเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ป้าลุงจะต้องมาเอามาสนใจนะป้าเป็นห่วงแต่คนที่คอมเมนต์นั่นแหละนะ
เห็นอยู่ท้ายรถ เห็นอยู่ส่วนท้ายรถ
ไม่พูดเยอะเป็นห่วงแต่คนที่คอมเมนต์นั่นแหละเออคอมเมนต์กลางๆอย่าโดดมากอย่าโดดมาก เออเป็นห่วงสุขภาพตัวเองด้วยนะ
สุขภาพเงินในกระเป๋าว่ะ
อ่านับนับดูตังในกระเป๋าด้วยนะทำเมนคอมเมนต์ด้วยนะส่วนช่องเขาน่ะไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ
โดนแน่
เขาคงนับตังในกระเป๋าเขาไว้เยอะแล้ว แต่เป็นห่วงในคนที่คอมเมนต์นั่นแหละเอาง่ายๆเลยนะก็คือศาลยังไม่ตัดสินก็ถ้าเขาเอาคลิปข่าวลุงพลป้าแตนไปเล่นไปทำอะไรเนี่ยก็เม้นกลางๆก็แล้วกันเม้นก็ประมาณว่าเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะรอศาลตัดสินดีกว่าเนี่ยเม้นแบบนี้จะดีกว่านะจะดูแบบเออนะทุกคน จะได้ไม่ต้องคำนวณตามในกระเป๋า ไม่ใช่อะไรหรอกนะ คือถ้าถ้าถ้าลงไปแล้ว เอฟ ซี ก็บอกว่า อ่าลุงป้านะโซเชียลมันมีเยอะมีเยอะนะ ป้าก็บอกเคยบอกแล้วนะป้าอดทนมาขนาดนี้แล้วอดทนอีกนิดนึงจะเป็นไรไปนะ ถึงฝากบอกกับคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ก็กลางๆกลางๆ อ่าจะดูน่ารักกว่านะแล้วก็ดูแบบว่าประหยัดตังค์มากกว่า เพราะว่าหมดกฐินแล้วเนี่ยนะคะหมดกฐินแล้วก็ยังมีผ้าป่าอีกนะก็ถ้าถ้ายังเม้นไม่ค่อยดีก็อาจจะได้ร่วมกฐินผ้าป่าด้วยกันปีนี้ปีหน้าไปเลยนะทุกคน มีอะไรมากเดินทางก็ไม่มีอะไรคุยนั่งบนรถก็รู้จะคุยอะไรก็ คุยสัพเพเหระเรื่องคอมเมนต์ไป อ่าก็เป็นความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยความรู้สึกดีๆนะที่มีให้กับคนที่มาเพิ่มยอดวิวให้กับช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่นะ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรด้วยความเป็นห่วงเป็นใยในการคอมเมนต์ช่องอื่นๆที่อาจจะทำให้คุณเดือดร้อนก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะคะ พิมพ์ at ทีพีสกิน Official นะคะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ค่ะทุกคนก็มีครีมมีเซรั่มนะเบอร์ที่สี่ลุง
เบอร์ที่สี่ ศูนย์เก้าสองสามเก้าสองสี่สี่ห้าแปด
สี่สี่ห้าแปดนะจ๊ะนะก็มีทั้งครีมทั้งเซรั่มทั้งกันแดดนะคะทุกคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะคะ ที พี Honey Soap เป็นสบู่นะคะเป็นกาแฟ ที พี โกโก้ ที พี Coffee นะคะ Sea Buckthorn Plus Beta Glucan นะคะทุกคนนะคะก็ตามนี้นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็เดินทางหิวเมื่อไหร่ก็แวะทานข้าวนะคะ
ๆเซเว่น
เซเว่น สำหรับวันนี้ คลิปนี้นะบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อต่อไปนะคะเราจะนั่งอยู่บนรถจนถึง อาจจะมีอีกหลายคลิปพูดคุยกันนะประเด็นคลิปแรกก็จะเป็น soft ๆนิดนึงนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า